สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูกาแฟสุดฮิตค่ะ นั่นก็คือเมนู dirty นะคะ แต่ว่าเราจะใช้เป็น moka pot ในการชงนะคะ โอเค มาดูวัตถุดิบกันเลย ก็จะมีนมสดนะคะ มีวิปครีมค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะพิเศษเลยก็คือเราจะใส่ไซรัปมะพร้าวนะคะ ที่เราทำเป็นไซรัป homemade นะคะ ใส่ลงไปด้วยนิดนึง เป็นแบบ dirty ไทยสไตล์นะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มเตรียมนมกันเลยนะคะ การจะทำ dirty เนี่ยจะต้องแช่นมเตรียมไว้ก่อนนะ ถึงจะได้ dirty ที่แบบอร่อยโดนใจนะคะ มาเริ่มเลย ก็สำลีจะใส่นมนะคะ ไป 100 ml เสร็จปุ๊บใส่ไซรัปมะพร้าวนะคะ คือจะบอกว่าสูตร dirty อ่ะใส่แค่นมกับวิปครีมก็ได้นะ ถ้าไม่อยากปรุงหวาน แต่ว่าอันนี้เราจะใส่ไซรัปที่เราทำไปด้วย สัก 10 ml ก็พอนะคะ ให้มันแบบมีความหวานหวานนวลๆหอมๆมะพร้าวนิดๆ แล้วก็วิปครีมนะคะ วิปครีมใส่ไป 15 นะคะ ใส่แล้วก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ แล้วก็จะเอานมไปแช่เย็นค่ะ ใส่ในตู้ฟรีซก็ได้นะคะ ประมาณ 20-25 นาทีให้นมมันเซ็ตตัวค่ะ ตอนนี้นะคะ นมสำลีก็เซ็ตตัวแล้วนะคะ สำลีก็จะมาเริ่มทำเลย เติมน้ำนะคะ 80 ml ค่ะ แล้วก็ตวงกาแฟนะคะ 18 กรัมนะคะ เป็นโดสปริมาณที่เราคุ้นเคย เราจะเอามาทำ dirty เดอใจ มีใครชอบกินบ้าง ไหนคอมเมนต์บอกหน่อย มีใครชอบกินเมนูนี้บ้าง ตั้งแต่รู้จัก dirty ใครไม่กินลาเต้บ้าง <laughs> เพื่อนสำลีเป็นนะ ไปร้านกาแฟเมื่อก่อนกินลาเต้ หลังๆรู้จัก dirty ละไม่กินละ โอเค ได้แล้วค่ะ 18 กรัม เมื่อกี้สำลีก็เกลี่ยหน้ากาแฟเรียบร้อยแล้วเนาะ จากนั้นก็ใส่ประกอบรวมร่างน้องเลย แล้วก็มาต้มกาแฟกันเลยค่ะอันนี้ก็คือกาแฟนะคะที่เราสกัดเมื่อกี้ เดี๋ยวเราก็หาช้อนนะคะ อันนึงมาไว้แบบรอง ตอนที่เวลาเทกาแฟนะคะ ค่อยๆเทนะคะ หอมมาก หอมตัวไซรัปมะพร้าวที่เราทำแล้วก็ใส่ลงไปด้วยนะคะ นี่ค่ะก็จะได้แล้วนะคะตัวกาแฟ dirty จาก Moka Pot นะคะ นี่นะคะก็จะได้แล้วค่ะเมนู dirty จากหม้อ Moka Pot นะคะ ก็ไปลองทำกันดูนะคะ ถ้าเกิดว่าได้ผลยังไงหรือว่ามีรูปอยากจะอวดเนี่ยก็สามารถเข้าไปอวดได้ในแฟนเพจของสำลีนะคะ ก็พิมพ์เหมือนกันกับช่อง YouTube เลยค่ะ SAMLEE นะคะ ก็ inbox มาแชร์หรือว่าไปคอมเมนต์ อวดรูปสวยๆได้นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะสำลีก็จะไปแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะ ถ้าชอบวิดีโอของสำลีก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้สำลีด้วยนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย